สวัสดีครับผมวันนี้เราก็จะมาดู Casio ไม่ใช่ไม่ใช่ครับดู Citizen กันครับ ราคาหลายหลายราคาหลาย ๆ บาทเลยครับผมนี่ ต่อไปนี่ ใช้กล้องถ่ายรูปอยู่ <coughs> อีกมือนึงถือกล้องไม่ใช่อีกมือนึงถือนาฬิกาอีกมือนึงไอไอ <coughs> ไออันที่ถ่ายอยู่วางเนาะ แล้วก็ Casio Fire Alarm ไม่ใช่ไม่ใช่จังหลังจาก Casio Fire Alarm ผมทำไปเมื่อกี้นะ แล้วก็เป็นความประแล้วก็เป็นความประมวลผลวันนี้จะดูสั้นๆแค่หนึ่งนาทีเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็เวลาสองทุ่มสามหกแล้วกันนะครับ แล้วก็ใครที่ชอบนาฬิกา Citizen นี้นะครับ แล้วก็จะแล้วก็จะติดใจ ใครจะติดคนก็จะติดใจนาฬิกานี้กันนะครับ แล้วก็ แล้วก็คือ หลังจากนี้นะครับ นี่ไปผ่านไปห้าสิบแปดวินาทีผ่านมาแล้วนะครับ แล้วก็ ครับหนึ่งนาทีกันแล้วนะครับ แล้วก็ สั้นๆแค่หนึ่งนาทีห้าสี่วิสั้นๆ แล้วก็หลังจากแล้วก็ที่ เรากำลังจะมาดู Casio Fire Alarm ไม่ใช่ Casio Fire Alarm หลังจากเราดูไปเสร็จแล้ว แล้วเราก็จะมาดู Citizen ต่อนาฬิกา ตั้งได้ด้วยครับ นี่ครับ พับได้ด้วย พับได้ด้วยครับ นี่ครับ พับได้ด้วยนี่ เป็นไงล่ะทุกคนเจ๋งไหมข้างหลังมีเสียงมันจะปลุกเวลา จะปลุกเวลา มันจะปลุกเวลากันนะครับ แล้วก็แล้วก็จะมา ดูที่นาน แล้วก็ไม่นานนี้เราก็จะมา ดูกันต่อไปอีกอีก แล้วก็มาฟีดกับ Casio Fire Alarm อีกหน่อยนะครับ เมื่อกี้ผมเปิดเพลงอยู่ เปิดเพลงอยู่ แล้วก็ แล้วก็จากนี้นะครับ แล้วก็ดูกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว งั้นสำหรับวันนี้นะครับ ผม ขอตัวแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย